มันพึ่งมาเติมความซึ้งริมบึงและแม่อายสัญญาต่อจะแม่ซอง มาเป็นไรตั้งถึงเอาลมหอมใจตอนนี้จะใส่ผู้ใดเนาะเคียงข้างข้างกลางลมดาวทั้งบ้านอย่าปล่อยให้น้องดาวใจบ้านอายเด้ออย่าต่อ ลืมแล้วมาสัญญาว่าบ่จะแม่ซองดารักใจอายคือเก่ากินหอดคำบอกที่เคยบานซึ้งน้องยังคิดถึงอยู่ในมือสอง จุดถูกขอพรว่าอายกลับมาคือเก่าอย่าปล่อยให้อายน้องเก่า น้องสาวเคยเอ้ยอยู่เสื้อ ท่านบารักเคยมาซื้อท่านบารักเคยมาซื้อกลับมาที่บึงที่พูกันมากันไม่มีใจให้อายตายสั่งอาหารมาเลยน้ำตาซึมอายลืมตัวสองเมื่อแก่นนครที่เราเคยซึ้งสัญญาตาตึงอย่าลืมเด้อสัญญาตาตึงอย่าลืมเด้อ สัญญาตาตึง บึงแก่นนคร เด้อ ขอบคุณค่ะ เสือ ชมรมสาวบัวเพอค่ะบัวเพอแล้วเจอกันตามมาผอแล้วก็ลืมรูดซิป ลืมรูดซิปพิเศษคุณครูอย่างของคุณครู แม่อ้อยแม่อ้อยครูอะไรนะคะ หนูก็ลืมแล้ว ลืมรูดซิปที่พิเศษครูเล็กหรือพิเศษครูเล็กเหรอคะโอเคค่ะ สาธุเพ อาขอเสียงน้องยกมือบ่อยบอกบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรเราในบ้านรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้พอมีเอหน่อยความเครียดหมดไปในบ้านจะนามาแต่นานเฮมันเฮ ชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์อันลุกขึ้นมาปวดโอ้น้ำความมวลขอให้รวยรวยมาแต่นาละมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยอาการดุกดุกโอเค ผู้ใดหีเขียวขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวพวกเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเดียวอย่างไรแค่เต้นหน้าห้างมันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าหายดังที่ทาลูกพากินเบียร์แล้วสุขใจสะบัดเพื่ ดายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่พอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์เลยล่ะลำบอยคอยแก้มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ในยกก่อนจากนี้ที่จะเคยออกอาการในสุขพวกมือนำกันที่มา อามูนอะพวกกินเหล้ากันขึ้นเลย กินเบียร์ อ๋ออันนี้ <laughs> ไปห้างหน่อยโอเค บนลงห้างมือนี้สีนอนลองเลย กินน้ำกันเฮา เอามาสัน บ่ได้เห็นแก่เงินเด้ โซโล่ถาก็เด้อออกแกนเด้อ ผู้สาวผัวเพออะขอเสียงหน่อยเร็วพอได้แลกเร็วทำเร็วอย่างใดแค่เดานาฮะแค่เดาแค่เดาแค่เดาอะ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 เดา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  ขึ้นห้าน ขึ้นห้าน แดนเซอร์เก่าเลยเนี่ยเอาไหมออแกน เอาตึงๆแห้งๆเด้อ แค่เดาดาฮะแค่เดาแค่เดาแค่เดาอะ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 เดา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 เอ้ย น้องโบน้องโบ น้องโบคนสวย แดนเซอร์ซิงซูซ่า อันพ่อสอใดเนี่ย หาซี ฮะแม่ยังก่อน ฮะ ดึกดำบรรพ์มึงดึกดำบรรพ์กี้กี้ อ่ะกี้กับโบนะคะ เอาสู่บอเนี่ย แดนเซอร์รุ่นแรกเลยเนี่ยโอ้เป็นรุ่นแรกเนาะ รุ่นใหญ่มาอยู่นี่แหละรุ่นไหนเลย รุ่นดึกดำบรรพ์รุ่นหาซีบอกรุ่นหาซีโอ้บอดี้มีแต่ศิษย์เก่าโรงเรียนโคกสะอาดเนี่ย แดนเซอร์เก่าอันซิกซูซ่ากับมี่บาทเนี่ยเอามาพี่แกน แค่เต้นนาฮะแค่เดาแค่เดาแค่เดาอะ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 เดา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 เอ้ยยังแอบดีคือเก่าตัวเนี่ย ใส่งานได้คือเก่าอยู่นะ แต่ว่าหุ่นเฮาเนี่ยอยากไปข้างกันคือเก่า อะ รับตัวเอาคือเก่าเนี่ยแหละเอาหุ่นแบบจักเสียล่ะเขามาขาใหญ่ๆได้สมมือเนี่ย ขอสอยบอกให้ อย่าสอยแห้งเด้อมันสิเหี่ยเอาสอยสอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินขวมไปนี่ ขั้นบ้านโคกสะอาดบ่ขี่ทีขอเบียร์ให้นักดนตรีจักสองลังนะครับผม
เอ้า คือมาสอยดีแท้บัดเนี่ยผัวมีแฟนยังคะ อ่ะมีแฟนยัง ฮะ อ้าวลูกผู้ใดเฮียอีกบัดเนี่ยคือขึ้นมาดูมาดีแท้บัดเนี่ย
โอ้ ยเนาะ ลิตนแม่มันเด้เนาะ
แม่มันสิแตกเราอยู่บางไหนเนาะคือบ่มาเอาลูกเนาะคือเห็นมันพูดไหวหมอลำ
จักแม่นสัวเนาะแม่ก็ได้เนาะ
สัวตายมันแหละ
โอ้ย
อะไร แม่หนูชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร ผัดขึ้นมาหยางบัดนี้ลูกผู้ใดขึ้นมาดีแท้บัดนี้ ฮะ อ๋อใครชอบเสียบนะคะณเวทีเลยนะคะใค
เสียบหยางว่าดีๆมองกิบเสียบ
รชอบเสียบ
เสียบต้นเหรอ
เสียบต้นค่ะเสียบต้น
โอ้ ย
สร้างบอ อ้าวให้ถ่ายรูปอีกบัดนี้ใส่ถ่ายรูปอีกบัดนี้โอ้ย แต่ลองเพลงนี่ก็สิตายแล้วยังมาใส่ถ่ายรูปอีก โอ้ยลูกผู้ใดหนีเนี่ย เบิ่งเบิ่งเอี่ยสิถ่ายรูปนี่ เอาถ่ายบ่งามไก่เสีย1,000บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้เอา
ลิตนพ่อกับแม่มันเนาะ
เอาหนาคือใหญ่แท้ โอ้ยบ่เป็นคนไทยแล้วหนาใหญ่ผลไทยขึ้นมาเด้อ กินบ่อ่ะ โอ้ย เอาบัดนี้คือเฮียเซเจ้าของบัดนี้อาบพวกบัดนี้ โอ้ยหาเงินซอยกันเด้อ โอ้ยบักหลาเป็นลูกไผก็มาหาเงินซอยแกดีแท้บัดนี้
ลูกแม่กิฟครับ
โอ้โห ลูกใคร จะขึ้นมาจังสี่เม ผู้บ่าวกับบ่มักก็เนาะ
ลูกแม่กิฟกับพ่อตั้มครับ
ไปลงไป โอ้โห ลูกใครไม่ลงเลย เอาให้เลยบ่อันนี้ให้เลยบ่
บ่ลงจะได้ มันกะลิโตนแม่มันเนาะยานแม่มันเมาเหล้าอะนะ
อ๋อ เตยอย่างเดียวใช่ไหมคะ เอาหอดใช้แล้วบัดนี้เอาหอดใช้แล้วเบิร์ดเพลงเอาหรอบ่ ยังบ่เบิร์ดบ่ ฮะ แค่เต้นนานโอ้โอเค แค่เต้นนานแค่เต้นนานไปยาวไปพี่แกนยาวไป
กระชับกระชับกระชับ
ฮ่าฮ่าแค่เต้นนะฮะแค่เต้นแค่เต้นแค่เต้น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 เต แค่เดียวเอาได้ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อข้างแม่ยาอย่าหาอย่าด่าอิทาลูกพาเขามีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์เลยล่ะไม่ตายแน่แน่ มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ไอ้เหี้ยก่อนจากนี้จังให้ออกอากาศสุขพ่อเพื่อนน้ำกันเฮียมาเดิมมามูลชมรมคนอีเคียงกันเฮียมาเดิมมา มูลเสีย กูว่าหมอคล้องสิแน่นอนเป่ารถอีกคือเก่ามือเนี่ย ว้าว เซิร์ฟ มันจบแล้ว ไอ้เฟิร์สกับโซโล่ไปเต้ เอา เมื่อคีย์บอร์ดก็เปลี่ยนคนมาเนี่ย รุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหน รุ่นไหน รุ่น29รุ่น29ยังมีชีวิตอยู่มาสองเสียงได้แล้วรุ่น29รุ่น29 29กับ29อ๋อรุ่นหัวหน้าเลยนะคะรุ่นหัวหน้าเลยโอ้ทำไมแก่จังอ่ะพี่29แก่ยังคะ29แก่หรือยังยังไม่แก่หรอคะโอ้โห ยังเหลือกี่คนคะ29รุ่น29ส่งเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ เฮ้ ว้ายคือมามวนกโมแต่นอกมาในลูกผู้ใดมาในมวนกโม เออ สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ
เอาละติ๊บ
ที่ทำลงไป
ให้มันครบพ้น
พอใจมันปรารถนา ที่เราก็รู้อยู่ ว่าเขานั้นมีพันยา